ขอขอบคุณคุณแทนโวลส์คุณชอกรหนึ่งทับสองนภัสอรามวัฒนพงศ์คุณจีโน่ วี บี ซี คุณเอคาชีเทส และคุณคิมมี่ณัฐวุฒิที่สมัคร Membership ของช่องเราด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่สมัคร Membership ของช่องเราก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกท่านสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับก็ตามที่เห็นในปกคลิปแหละครับ ก็เป็นคลิป Deck Profile นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ Deck Profile ของผมนี่สิครับ แต่ว่ามันเป็น Deck Profile ของเพื่อนผมอย่างสหายวินเนอร์นั่นเองนะครับ ก็บอกตามตรงเลยว่าคลิปนี้จะมาในคอนเซปต์ของเด็กเกาะเบาะกับ Deck Profile ทางไกลนั่นเองนะครับ ก็จะรีวิว Deck Profile ของเพื่อนผมนั่นเองครับ อย่าง Orfist Regis สหายวินเนอร์บอกหน่อยซิว่า Orfist Regis นะครับเก่งขึ้นยังไงล่ะครับ หลังจากได้ของเสริมใหม่ตัวนี้ครับ
ก็คือมันแปะ set order โลกได้เยอะขึ้น ก็เลยจะแปะไอ ไอออเดอร์ที่เป็นสุสานได้ง่ายขึ้น เออ ใช่
แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้เหรอ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เออ เออเออเออแค่นี้ก็แค่นี้อะ เดี๋ยวเรามาชมคลิป Deck Profile เต็มๆกันได้เลยนะครับ แต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะไม่ใช่คลิปอธิบายความสามารถการ์ดแบบละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่จะพูดในเชิงว่าทำไมผมหรือไม่ใช่สิทำไมสหายวินเนอร์ถึงเอาใบนั้นหรือใบนี้ใส่ลงไปใน deck นั่นเองนะครับ ก็เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคนะครับ ก็มาสู่ช่วงเด็กเกาะเบาะกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ มาสหายวินเนอร์ deck profile ของสหายวินเนอร์เป็นอย่างไร โชว์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมหน่อยได้ไหมครับ
โอเคก็อย่างแรกเลยจะเป็น ride deck ก็จะเป็นเกรดศูนย์ใบนี้ เกรดหนึ่ง แล้วก็เกรดสอง อ่าก็อย่างแรกเลย เกรดเกรดหนึ่ง skill ของมันก็คือพอ ride ปุ๊บสามารถหยิบโลกสักใบหนึ่งขึ้นมือได้เออฟึบฟึบฟึบหาหยิบขึ้นมือ
อืม
อันที่สองคือไอเกรดสองคือถ้าสมมติมีเอ่อการแปะโลกก็จะเพิ่มห้าพันกับสักตัวหนึ่งได้
โอเค
ส่วนเกรดศูนย์ก็คือตัวปปหกพัน
อืม
ซึ่ง deck นี้ ride deck ที่คิดว่าสำคัญที่สุดคือเกรดหนึ่งพอมัน search โลกได้ search โลกได้
โอเคครับ
ใครอยากเปลี่ยนศูนย์กับสองเกรดศูนย์กับเกรดสองก็ได้
แล้วเกรดสามล่ะครับ อยากเห็นเกรดสามด้วยเหรอครับ ไหนล่ะครับไล่ไล่เกรดสามอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว Orfist Regis
โอ้ทำไมใช้ร่างนี้ทำไมไม่ใช้ร่างเดิมอ่ะอธิบายหน่อยได้ไหมแบบสั้นๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเกรดสามอ่ะเดี๋ยวไปอธิบายใน main deck ก็ได้อ่ะ
เพราะว่าพอมัน ride ได้ปุ๊บมันสามารถแปะโลกได้ไง
แปะโลกได้เลยเหรอ
แปะโลกฟรีๆได้หนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่าย cost อะไรเลย
โอ้ยเฮียเฟี้ยวว่ะ อืม อย่างนี้นี่เอง ก็นี่คือ ride line ที่แนะนำเลยว่าถ้าเล่นเรกิสต้องใส่ ride line นี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ก็ Orfist นะไอใบนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเอ่อร่างแรกก็ได้แต่ว่า
ก็
เอ่อสำหรับ ผมแล้วใส่เอ่อ Regis ดีกว่า
อืม
มันจะได้แปะโลกได้มากขึ้น
โอเค
แล้วมันดูเท่กว่าแล้วอุตส่าห์เสียตังค์มาแล้วเสียตังค์มาแล้วเสียตังค์มาแล้ว
โอ้ มึงอย่าพูดวัตถุประสงค์มึงชัดเจนขนาดนั้นดิครับสหาย โอเคครับมา main deck เลย main deck เลย main deck เลย
อ่า อย่างแรกเลยแน่นอน Orfist Regis สามใบ
โอ
ซึ่งมันก็สี่ใบนั่นแหละ
้
แต่เออมันอยู่ใน ride deck ไปแล้ว
โอเคครับ
เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard สามารถเอาโลกหนึ่งใบบนมือหรือใน drop เอาไปแปะได้เลย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่า cost ก็คือได้โลกฟรีๆหนึ่งใบ
อืมก็คือ turn หนึ่งอ่ะจะแปะโลกได้ถึงสองใบเลยใช่ไหมครับ ถ้าใช้เป็นเรกิส
ให้แล้ว
ว้าว แล้ว skill สองอ่ะ
skill สองคือเมื่อโจมตี Counter Blast ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือ เออสามารถ call Shadow Army Token ได้หนึ่งใบต่อจำนวนโลกสองใบ ก็คือถ้ามีโลกสองใบ call token มาหนึ่งตัว ถ้ามีสี่ใบ ก็ call มาได้สองตัว แล้ว Orfist Regis จะเพิ่ม
อืม
ห้าพัน ด้วยตามจำนวนโลกสองใบ
มันจะเหมือนโดน nerf หน่อยไหมหรือว่ามันถือว่า buff
มันดูกึ่งกึ่ง nerf กึ่งกึ่ง buff คืออย่างไอตัวเนี้ย พอตีใช่ปะ มันสามารถ call token มาแบบเหมือนไงอะเพิ่มจำนวนในการตีได้ เหมือนเพิ่ม wave อะ
อ๋อ ก็คือแบบไม่ได้ call ใน main phase เหมือนตัวเก่า คือ call ในเป็นแบบ text auto เลยใช่ไหม
อืม
อืม อย่างนี้เอง
แต่จำนวนแบบที่ call มาได้อาจจะน้อยกว่าออฟฟิศร่างแรก
โอเค
ตอนต้น อ่า ต่อไปเกรดสองตัวจำเป็นของเคสนี้ ควายธนูสี่ใบ
อ๋อ อันนี้ของใหม่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วมาพร้อมกันเลย ก็ถ้าสมมติ call ลงมา แล้วเป็นเอ่อ Abyssal Dark Knight เออน่าใช่
อืม
สามารถ call Shadow Army Token มาได้หนึ่งตัว ตรงไหนก็ได้
ก็คือแบบ call token ฟรีๆ เพราะว่า Orfist Regis มัน limit limit การ call token ใช่ไหม ก็เลยเอาตัวนี้มาช่วยเสริมใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว ตัวนี้ใส่สองหรือสามก็ได้ ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ ก็อย่างแรกเลยคือถ้าเพิ่มพลัง สองพัน ถ้าเป็น Dark Knight ห้าพัน ก็ Abyssal Dark Knight
อืม
แต่ skill ที่เป็นเอกลักษณ์ของมันเลยคือ เมื่อตีเสร็จ สามารถเพิ่มโทเค็นได้สามใบเพื่อ stand
อ๋อ ก็คือเป็นตัวเพิ่ม wave แล้วก็แบบให้ Orfist Regis มีช่องว่างในการ call token ใช่ไหม กูเข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
ก็อย่างเช่นสมมุติโจมตีไปได้เช็ค double cri ปุ๊บ ก็รู้เลยว่าเออใช้ใครนะ
อืม <laughs> get เลย เออ แล้วทำไมถึงลังเลอ่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวที่ดีขนาดนั้นทำไมถึงใส่แค่สองอ่ะ
คือเพราะว่า Orfist Regis มันแบบไม่ได้ call มาได้สามใบเหมือนร่างแรก คือเต็มคือแบบ เอออาจจะมีฟลุกบ้างได้แบบ call ได้สามใบตั้งแต่ turn แรกอะไรอย่างนี้ แต่คือแบบโอกาสใช้มันเข้าข่ายน้อยอะตอนเคสนี้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค
เอาล่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย The Deck Orfist ซึ่งตอนนี้ขาดแคลนมาก Godzilla เมื่อตัวนี้เอ่อ boost เสร็จปุ๊บ ถ้าเรามี set order แปะไว้อยู่ เอาตัวนี้เข้า soul และ counter charge ได้ เพราะว่าณปัจจุบัน deck Orfist ไม่ได้แบบขาดแคลนขั้นรุนแรงเหมือนตอนแรก เพราะว่าสังเกตดูดีๆว่าตอนการที่เอาให้โชว์ดูเมื่อกี้ การที่ Counter Blast อะมันแบบใช้แค่ Counter Blast เดียว มันไม่ได้ใช้สองเหมือนออฟฟิศร่างแรก
อืม อย่างนี้นี่เอง
เอาล่ะ โอเค ตัว main หลักของ deck นี้ ซึ่งเออแนะนำว่าอย่าอย่าใส่มาสี่ใบนะ แต่เออก็หน้าด้านใส่มาสี่ใบแล้ว ใบนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้อะไรพรีมาสักอย่าง
อ๋อ เอ้ย ตัวนี้เก่าอยู่นะจาก ดี บี ที ศูนย์สอง
ก็อย่างแรกเลยถ้ามัน boost Shadow Army Token สามารถเพิ่มพลังถึง หมื่นห้าพัน ได้
อ่ะอ่ะ
เอ่ออีก skill หนึ่งคือถ้าสมมติใช้ skill นี้ไปแล้วใช่ไหมเพิ่ม หมื่นห้าพัน เอ่อต้องเพิ่มตัวนี้ทิ้งกับ Shadow Army Token แล้วสามารถจั่วได้หนึ่งใบ
อ๋อก็ก็ถือว่า skill ดีนะ แล้วทำไมถึงบอกว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่ใส่อ่ะ
คือตอนแรกลังเลว่าแบบจะใส่สี่หรือใส่สามดี เพราะว่ามันก็เข้าข่ายจำตรงที่จำได้ไหมที่ที่เออบอกไปว่าเลจิส skill เลจิสตอน call Shadow Army Token อะต้องทิ้งหนึ่งใบ คือถ้าตอนนั้นมือมี พี จี หรือแบบพวก trigger สำคัญสำคัญอะมันจะแบบลังเล แต่ถ้าสมมติว่าไอ้จั่วปุ๊บแล้วมีแล้วเหมือนเรามี option มากขึ้นอะในการทิ้ง
อืม อย่างนี้นี่เอง
ก็เลยใส่มาสี่ใบ
โอเค
ต่อไปที่คุ้นเคยกันดีตาตาดาดาคงไม่ต้องพูดอะไรมั้งก็อย่างแรกเลยก็คือเป็น พี จี ชั้นเลิศเพราะว่าถ้าสมมติในมือเหลืออยู่สองใบก็สามารถการ์ดโดยไม่ต้องทิ้งมือได้ นั่นแหละของดี เอ่อก็ประมาณแบบสมมติในมือเหลือสองใบควบคู่กับ พี จี สมมติอย่างนี้
โอเค
อาจจะมันคันซิการ์ดก็ไม่ต้องทิ้งใบนี้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อืม ในส่วนของ trigger ใส่อะไรบ้างครับ
อ่าอย่างแรกเลย Critical ใบนี้สี่ใบ
อืม
Critical อีกใบหนึ่งสามใบ Draw Trigger สี่ใบ Heal Trigger แบบปกติสองใบ แล้วก็ Heal Trigger แบบที่เพิ่งมาอีกสองใบ และจากนั้นก็ Over Trigger
ช่วยอธิบายหน่อยไหมครับ เพราะว่า list เนี้ยผมเห็น line trigger ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ ทำไมถึงใส่ counter heal ที่เป็นสอง cri แทนที่จะใส่ counter heal แบบตัวที่ตีเกินสองครั้งอะครับ ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมถึงใส่เป็น counter heal ใบนี้
เออเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากเพราะว่าเออเหตุผลมันมันค่อนข้างแบบชัดเจน
อืม
ก็ง่ายๆก็คือเออไม่ได้ซื้อเออ counter heal ของแบบไอ stand มาเพราะว่าแบบตอนนั้นเข้าขายจน แล้วก็พอตอนนี้มีตังค์ปุ๊บก็เลยซื้อเออแบบเออเป็นเซตออฟฟิศมาแล้วเขาก็คือแถมอันนี้มาสี่ใบ ก็เลยใส่ใส่สองใบในออฟฟิศแล้วก็ deck deck อุกกาบาตอีกสองใบจบแค่นั้นแหละ
โอ้ สั้นๆ กระชับดีนะเนี่ย <laughs> กระชับดีเหมือนกันนะเนี่ย เออ
คือคือไม่อยากให้แบบของมันเสียหายแบบของมันเสียหรือเปล่าต้องแบบต้องใช้ประโยชน์ที่มันสูงสุดเนี้ย
อืม แล้วก็ใส่ cri ยัด soul มาเพื่อเพิ่ม soul นะครับ ไอคริเมื่อ boost ยัด soul เลือกตัวตัวหนึ่งบวกสองพันกับ draw shield หมื่นถ้า vanguard อีกฝ่ายมันเกรดสามแล้วก็ over trigger ที่เพิ่มพลังกับ critical เป็นสองเท่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ถูกปะ
มันเพิ่มพลังกับ critical สองเท่ากับแถวหน้า
แถวแค่แถวหน้าแค่แถวหน้าโอเค
อืม
โอเค ก็นั่นแหละครับก็คือ Deck Profile ของสหายวินเนอร์นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ
เดี๋ยวมึงลืมมึงลืมอยู่นะมึงลืมบางอย่างบางอย่างนะที่สำคัญที่สุดของ Orfist
ลืมอะไรลืมอะไร
โลกไงล่ะ
เออ ไม่ไม่บอกมา
อย่างแรกเลยนะ เอาโลกใบนี้ก่อนอ่าที่สำคัญที่แบบสำคัญสุดในตอนนี้นะ เอ่อจำชื่อไม่ได้นะ แต่สำหรับผมผมเรียกมันว่าสุสานอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อืม ทำอะไรได้ทำอะไรได้ทำอะไรได้
สี่ใบ เอ่ออย่างแรกเลย cost ของการแปะนะ ก็คือ soul blast สองซึ่งมันเยอะ
อืม
แต่ skill ของมันอะมันเป็นแบบถ้าสมมติว่ามีการ call Shadow Army Token ขึ้นมา จะเพิ่มพลัง ห้าพัน ให้กับมันใน turn นั้น
อ๋อก็คือเป็นการเพิ่มให้แบบตีแรงขึ้นใช่ไหมสำหรับโทเค็นเงาอ่ะอืม
ใช่แล้ว
ว้าวเฟี้ยวจริง
จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่เรียกโลกมืดสีดำไปแล้ว
ๆอืม
แป๊บหนึ่งมันเบียว
โอเค ใบนี้ทำอะไรได้ครับสหายวินเนอร์
เอ่อสามารถ call พอแปะลงไปปุ๊บ สามารถ call Shadow Army Token ได้หนึ่งใบ โดย cost คือ Counter Blast หนึ่ง ซึ่งดีมากตอน turn สอง โอเค ใบสุดท้ายแล้วเป็นเอ่อโลกมืดที่เรียกว่าสีขาวสามใบ
อืมทำอะไรได้ครับทำอะไรได้
เอ่อก็จั่วหนึ่งใบ
แค่นั้นเอง ก็
อืม
แต่ใบนี้ส่วนใหญ่ผมไม่เห็นสหายวินเนอร์ค่อนข้างไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะใช้แค่ไอ้สองใบแรกอะ แล้วไม่ใบนี้ถึงแบบใส่สามนะครับคือเอามาจั่วเพื่อให้
ใช่
Orfist Regis มีมือทิ้งอย่างนี้เหรอแค่นั้นเองเหรอ
ก็ใช่แต่ก็ใช่แต่ก็มีเหตุผลอยู่ตรงที่ การ์ดโลกที่พูดมาก่อนหน้าเนี้ยไอ้พวกเนี้ย cost มันเยอะ
อืม
คือก็เลยอยากแบบมีออเดอร์ที่แบบ cost น้อยๆบ้าง
อ๋ออย่างนี้นี่เองก็เลยใบนี้ก็เลยเป็นใบที่ตอบโจทย์ที่สุดใช่ไหม
อือฮึ
โอเคก็หลังจากนี้นะครับจะให้สหายวินเนอร์สาธิต combo ปิดเกมเฟี้ยวๆจาก deck โลกอย่าง Orfist Regis กันได้เลยและกันนะครับ มาเด็กเกาะบอกอยากรู้ combo Regis เหลือเกินโชว์ให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับสหายวินเนอร์
ได้โอเคมาจะสาธิตเลยนะโอนินทานโดโล ความส่วนตัวนะ อยากให้แบบตอนต้นเกมอ่ะอย่างน้อยคือมั่นใจว่าในมืออ่ะมีโลกอ่ะประมาณสามใบ โอเคนะ
อืมโอเคมา
โอเคอย่างแรกเลยเอ่อทิ้งสุสานปุ๊บ ride ตัวนี้ skill ตัวนี้ปุ๊บก็คือหยิบลงมาได้หนึ่งใบก็เอ่อขอหยิบเป็น ใบนี้ขึ้นมาแล้วกันหยิบทิ้งสุสานหยิบสุสานอะไรอย่างนี้
โอเค
อืมแล้วก็ มือกันแป๊บหนึ่ง ฟึบ และพอตาที่สองปุ๊บก็เอ่อทิ้งอะไรก็ได้แหละครั้งนี้เออสาธิตเพราะงั้นก็ทิ้ง พี จี แม่งเลย
โอเค
แล้วพอลายเป็นตัวนี้ปุ๊บ เอ่อตอนแรกอะในมืออะมีเอ่อใบนี้อยู่แล้วลงมือสีดำแต่ถ้าสมมติว่าในมือโต๊ะเริ่มต้นอะไม่มีอะให้ให้
โอเคครับ
search ใบนี้แทนนะใบนี้สำคัญกว่า
โอเคโอเค
โอเคสมมติพอแปะปุ๊บ เออไม่มี counter blast อ่ะ
เสกแดมมาเลยเหรอ่ะ เสกแดมมาเลยเหรอ่ะอ่าได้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 มา มาเลยมาเลย
ก็คือ call ตัวนี้ปุ๊บ counter blast ก็เออ call token ลงมาปุ๊บก็เพิ่มพันให้กับสักตัวหนึ่งได้แล้วแบบอัตโนมัติ
อืม
ก็ให้ให้ใครก็ได้แหละไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นตอนต้นเกมเท่านี้เราก็จะได้ตัวตีหมื่นห้าตอน turn ที่เราตีแล้ว
โอ้
ก็ตีตีไป แถมได้เช็คให้ด้วย
ว้าว เสก trigger เหมือนเสกเสกได้ใช่ไหมมาต่อเลยครับ
โอเคสมมุติเอ่อปึ๊บปึ๊บ turn นู่นนี่นั่นจบไปแล้วมี damage check ไปด้วยอ่ะ สมมุตินะ แล้วก็ stand and draw อืม สมมติทิ้งไปแล้วปึ๊บทิ้งคีย์ลงไป ride Regis
โอเค
skill ของ Regis ก็ทำงานแปะโลกในใน drop หรือจากบนมือได้หนึ่งใบก็แปะไปเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยสุสาน
ว้าวเฟี้ยวจริง
แล้วก็สมมติว่าแล้วใน turn นี้เรายังแปะสุสานได้อยู่ก็แปะสุสานได้ไปอีกใบหนึ่งปึ๊บแต่ต้องจ่ายค่า cost นะของใบนี้ก็ soul blast สอง
ๆโอเค
เท่านี้พอมี token call ลงมาปุ๊บก็เพิ่มได้หมื่นละ สมมติว่าแถมแถมมามีใบนี้ไอ้ที่เหมือนเหมือนควายธนู
โอเคโอเค
พอเรามาปุ๊บปุ๊บ counter blast หนึ่ง call token อ่ะโทเค็นเพิ่มหนึ่งหมื่นละ
อ๋อมันเป็นตัว boost เท่าไหร่วะสองหมื่นห้าตัว boost สองหมื่นห้า
ใช่ จะแปะตรงไหนก็ได้นะแต่เคสนี้แปะตรงนี้แล้วกัน
โอเค
หรือแถวนี้ดีเออแถวนี้ก็ได้
มา
อ่ะสมมติ ก็คือแปะออเดอร์ไม่ได้แล้วสมมติ Regis skill counter blast ทิ้งหนึ่งใบบนมือเพิ่ม call token ได้หนึ่งใบเพราะว่าแบบมีแค่สามใบไง call ได้แค่ใบเดียวตอนนี้
โอเค
แต่ว่าพอ call มาปุ๊บ skill ของสุสานทั้งคู่เพิ่มหนึ่งหมื่น
โอ้
แล้วก็ skill ของ Regis ต่อโลกสองใบที่มีอยู่ตรงนี้เพิ่มห้าพันก็เพิ่มห้าพันไป
โอเค
เท่านี้ก็เท่านี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเอ่อสี่หมื่น อันนี้ก็จะกลายเป็น เอ่อสามหมื่นห้าโดยที่ยังไม่มี trigger โผล่มาเลย สมมติดาเช็คไปแล้วปึ๊บปึ๊บ <laughs> อ่ะแล้วที่เหลือก็ตี
เหมือนเสกได้มา และทีเนี้ย late game อะ late game เล่นยังไงอะสาธิตได้ดูหน่อยไหมเสกแดมมาเลยเสกแดมมาเลย เสกแดมมาเลย
อ่าสมมติโดนโดนแดมนู่นนี่นั่นไปแล้วนะเออเออ
โอเค
โอเคสมมุติ stand and draw เอ่อถ้าสมมติในมือนะ ก็ Persona Light เลย Persona Light เออจะได้แบบมีโลกมากขึ้น
โอเค
ก็สมมติจั่วปุ๊บเพิ่มหนึ่งหมื่นแล้วนะ ขอวางไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค
แป๊บหนึ่งลูกเต่ามันหาหายาก
ไม่เป็นไรรอได้รอได้
สมมติแปะแล้ว skill ตัวนี้ก็ทำงานก็คือเอาโลกหนึ่งใบไปแปะได้ ก็แปะโลกสักใบหนึ่งไป สมมติแจ็คพอตเป็นสุสานหมดเลยก็ <laughs> โทเค็นที่ call มาก็จะเพิ่มหมื่นห้า
ว้าว ว้าวแต่ใจมันร้าวเหลือเกินมา
แล้วใน turn นี้เอ่อยังแปะออเดอร์ได้อยู่ สมมติในมือตอนนี้แปะโลกเบอร์สีดำไปเขา skill counter blast call token token เพิ่มหมื่นห้าละ
โอ้ยซีดเลยซีดเลย
สมมตินี่ตี อันนี้ตีไปพลังแต่ละข้างก็ อืมสามหมื่นเอ้ยสองหมื่นสามหมื่นห้าอันนี้ก็สี่หมื่นอันนี้คือตีไปก่อนนะปุ๊บ จากนั้นอย่าง Orfist บ้างก็ตีปุ๊บ skill counter blast ทิ้งหนึ่งใบ สมมติทิ้งไว้ปุ๊บ เพราะว่าตอนนี้ในโลกโลกโลกใน order zone มีห้าใบแล้ว ก็สามารถ call ได้สองใบ ก็สมมุติฟึบปูมปูมตัวนี้ก็ทิ้งไป
โอเค
อันนี้ skill โลกก็เพิ่มได้หมื่นห้าแล้วแต่ละตัว
อืม
ปึ๊บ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 แล้วก็ Orfist เพิ่มหมื่นหนึ่งด้วย
โอเค
เนี่ยพลังกันมันก็จะแบบเยอะจนแบบเหมือนเรียกไงอะฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่ได้ expect สำหรับ Orfist อะเพราะว่าคนปกติคิดว่า Orfist อะพลังส่วนใหญ่มันจบกันอยู่ที่แบบประมาณเอ่อสี่หมื่นอะไรวันนี้อยู่แล้ว แต่นี่คือมันเยอะ
ใช่เยอะแล้วก็ตีได้หลาย wave ด้วยเท่าที่ดูมานะ late game ก็ตีได้ห้า
อืม
wave เลยอ่ะเพราะว่า Orfist Regis มัน text auto ไง
เนี่ยอย่างในตีครั้งเนี้ย Regis พลังก็จะแบบอีพคือเล็กแบบ
สามหมื่นสามสามหมื่นสามบวกกับอีกหมื่นห้า
เสร็จแล้วหกหมื่นสาม
หกหมื่นสามเออ
คนเราอ่ะมันเบอร์มีเขาเรียกอะไรอ่ะของอ่ะต้องใช้เป็นประโยชน์
อืมแต่งานแข่งใช้ไม่ได้นะครับเครื่องคิดเลขอ่ะสหาย
เออก็ถ้าใช้ก็คือโชงโง่แต่ก็คือจะไปโชงโง่อยู่ดีถ้าแข่งจริงๆนะอ่าได้เช็คปึ๊บปึ๊บ
โอเค
เนี่ยที่เหลือสองตัวนี้ที่เหลือก็คือพลังแบบหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นแต่ละข้างโจมตีก็คือจะ wave wave หนักๆเยอะสมควรเลย
อืม โอเค
อ่าเนี่ยจบหลักๆ Orfist
ก็นั่นแหละครับก็คือ deck profile ของ Orfist Regis ของสหายวินเนอร์นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า deck profile deck เนี้ยยังไม่ใช่ deck profile ที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าการ์ดของจริงที่จะทำให้ Orfist Regis เทพขึ้นได้มันอยู่ในงานแข่งพาราเดียมวันที่ ยี่สิบแปด นี้
ได้แล้ว
ก็ให้สหายวินเนอร์ไปแย่งชิงมาให้ได้ก่อนนะครับสี่ใบแล้วเดี๋ยวเราจะมานัดสหายวินเนอร์ทำ deck profile คลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย